โยเกิร์ต ก้นแก้วละลายน้ำ พอดี น้ำซาวข้าว เราเพิ่งหุงข้าวเราก็เลยเก็บใส่กระมังไว้ ไปรดต้นไม้นะอย่าไปสาดทิ้ง ไม้ในกระถางหรือ ผักสวนครัวหลังบ้านข้างบ้าน ล้างให้เอี่ยมเลย น้ำซาวข้าว น้ำเครื่องดื่ม ที่เหลือมันมีส่วนผสมของนมอย่างเงี้ยกาแฟ มันมีพวก สารที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้ อาหารเหลือกินน่ะต้นไม้ชอบทั้งนั้นแหละ คนกินได้อ่ะต้นไม้ก็กินได้ อืม แล้วเราก็เอาขยะไปแยกเก็บ พลาสติก แยกถุงเก็บ อันนี้เราก็ไป หยอดต้นไม้กระถางได้ นี่ น้ำซาวข้าวน้ำโยเกิร์ตน้ำนมน้ำเครื่องดื่ม น้ำส้มน้ำอะไร เครื่องดื่มที่เหลือ หยอดไปเลย หญ้าแมว งามจริงๆอันนี้บอนสี บอนสีหกหลง อืม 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 โอเค